พูดตรงนี้ได้ไหม
ยังไง
อยากพูดตรงนี้ได้ไหม
เออ
ถ้าวันหนึ่งแพททำอะไรผิดนะ ถ้าวันหนึ่งแพทมีเรื่องอะไรหรือทำอะไรผิด แจ้งตำรวจจับกูไปเลยอย่าเอาไปหาพี่หนุ่ม อย่าเอาไปโหนกระแส
โอ้โห
อย่าเอาไปหาพี่หนุ่มอย่า
โอ้โห
ถ้าแพททำผิด
โอ้โห
เรียกตำรวจเอากุญแจมือใส่เลย
ใช่
พาไปเข้าคุก
ถูก
แต่อย่าเอาไปหาพี่หนุ่ม
หาพี่หนุ่ม
อย่าเอายายแพทไปออกโหนกระแส
พี่หนุ่ม
ไม่
รายการอาจจะชักชวนแล้วรู้สึกว่าคุณอยากจะเคลียร์หัวใจคุณไม่ได้ว่าคุณถูกหรือผิดอะไร
รู้ถ้าผิดปุ๊บ
แล้วถ้าเราผิดปุ๊บไปตำรวจ
ตามตำรวจเลย
ชาแนลล็อกข้อมือฉัน
ล็อกเลยลงบันทึกประจำวันเลยค่ะ
ถ้าไปพี่หนุ่มนะฉันโดนขุบหมดรูปฉันที่เคยก่อนทำศัลยกรรมฉันเคยไปทำอะไรอันนี้เละๆฉันโดนฉัน
อันใน
จะ
โดนฉันโดน
โดนพิพากษาหนักกว่าเดิมใช่
หนัก
โอ้โห
ไหม
เข้าใจไหม
ถึงความผิดฉันหายมาแล้วจากการทำของฉัน ไอ้ที่โดนขุดไม่คุ้มฉันเลย <laughs> แต่ว่าในหัวใจพี่หนุ่มเขาก็รู้สึกว่าเขาก็อยากทำอะไรให้มันถูกต้อง
เขาทำให้ประชาชนได้รับรู้แล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าใจ